บอกว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์
El pantalón corto para el boxeo tailandés.
เฮ้ยหนูแต่งตัว อะไรไม่รู้เจอโรนัลโด้เนี่ย my idol เลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยฟรีคิกเนี่ย I look you เลยนะ
ไหนลองสิเอา
ถือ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 นี่
Está imitando. Está imitando.
นี่ดูอยู่
เอา
I look you เลยนี่
เอา แล้วออกไปยังไง
Está imitando,
อันนี้ของที่ระลึกจาก รายการ
cómo trabaja, cómo la...
Boxing Thailand
Ah.
โอเคพี่พูดสิพูดสิ
El boxeo tailandés
พูดว่าอะไร พูดว่านี่
lleva pantalones como este.
อ่า อ่ามวยไทย
Ah.
อ่า
Yeah.
สักยกไหมเราเนอะ
Good.
Yeah.
อ่า
มวยไทยอ่า boxing โอเค my friend
Thank you.
you my idol เลย
Thank you.
จริง
เอาละฮะท่านผู้ชมฮะและนี่คือเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะยินดีต้อนรับโรนัลโดเขาจะบินเดี๋ยวจะไปถ่ายโฆษณาแล้วก็จะบินกลับคืนวันนี้เลยนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณนะ Thank you Thank you.
Thank you very much. ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่ปัน
Gracias.
ค่ะ
ลาไปตรงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เสื้อหนูไม่มีเหรอ เชิ้ตอะเชิ้ตเสื้อเสื้อ
ส่งส่งก่อนส่ง
อู้หูอะไรเนี่ย
Você é uma camisinha, ela. A miúda.
อ่ะ